สวัสดีครับ ยักษ์จาก Channel ยักษา Library นะครับ มาพบกับ Baldur's Gate ตอนที่ ห้า กันครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอพบกับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเราก่อนนะครับ นั่นก็คือ Mercular ครับ Gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular ดับเบิลยู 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 ดอท เมอร์คูล่า ดอท คอม นะครับ สามารถที่จะไปซื้อไปหาไปช้อปปิ้ง gadget cool ๆได้เลยนะครับ และพิเศษสำหรับผู้ชมช่องยักษา Library นะครับ ถ้าเกิดว่าช็อปครบ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ใส่โค้ดยักษา เอ ยู จี สองร้อย ลดทันที สองร้อย บาทครับ โอเคครับท่านทั้งหลาย พร้อมจะไปฟังเรื่องราวเหล่านี้กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ล้อมวงเข้ามา ยักษาจะเล่าให้ฟัง ในคืนที่เราเตรียมตัวที่จะออกเดินทางนะครับ ไปทำลายความอมตะของคาทริกครับ ในคืนนั้นตอนที่พักแรมเนี่ยเรามีโอกาสที่จะคุยกับแอสเทเรียนครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยหมอนี่ก็เคยเปิดเผยว่านะครับตัวเองเป็นแวมไพร์แล้วก็เคยจะมาขอดูดเลือดเราด้วยนะครับ ซึ่งคำตอบของเราก็คือ no นั่นแหละครับ เราก็เลยให้หมอเนี่ยครับเฝ้าแคมป์ยาวๆไม่เคยเอามาใช้เลยครับ เพี้ยนๆยังไม่พอนะฮะยังเป็นแวมไพร์อีก ซึ่งหมอนี่บอกเราว่าครับอยากเจอกับ
I hope we end up seeing our friend Raphael down
เจ้าปีศาจราฟาเอลจังเลย ซึ่งพอเราถามว่าทำไมถึงอยากเจอราฟาเอล หมอนี่ก็บอกอีกครับว่าก็ช่วยตามหาเถอะเดี๋ยวก็รู้เอง เพราะว่าตอนไปที่บ้านราฟาเอลเนี่ยเขาเนี่ยอ่อนแอ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขารู้แล้วว่าเขาจะถามอะไรราฟาเอลนะ ซึ่งงานนี้ครับเราก็ไม่ได้รับปากอะไรนะครับ ก็เฝ้าแคมป์ไปแล้วกันนะแอสเทเรียนถ้าเจอก็คือเจอแล้วกันนะครับ ในคืนนั้นนะฮะหลังจากคุยกับแอสเทเรียนเสร็จตอนที่เราเข้านอนเนี่ยเราก็ พบกับเอลสาว
The voice of the Absolute is strong here.
ที่อยู่ใน Astral Prism อีกครั้งหนึ่งนะครับ
I'm getting stronger.
เธอมาคุยกับเราครับ เธอบอกว่าเสียงของ Absolute เนี่ยดัง
I don't know how much longer I can resist it.
มาก แล้วก็จะแข็งแกร่งขึ้นอีก เธอไม่รู้ว่าจะต่อต้าน ได้อีกนานแค่
But it's good to see you're making progress.
ไหนแต่ก็ยังดีที่งานของเราเนี่ยมันคืบหน้า เราเนี่ยพบนะครับเส้นทางที่ไม่คาดคิด และเราก็ทำสิ่งที่กล้าหาญมากก็คือการช่วยผู้คนที่โกรฟ เราบอกเธอว่ามันไม่มีทางเลือกมากนัก
You took an unexpected route here.
คนพวกนั้นเนี่ยต้องการให้ช่วย เธอบอกว่านะครับ
You did a brave thing,
ไม่ให้เราเนี่ยกดดันตัวเองมากเกินไป
saving those people in the grove.
เราเนี่ยตอนนี้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เราจับสังเกต ได้ครับว่า
It wants to retrieve me.
เธอเนี่ยเจ็บปวดอยู่ข้างใน มากกว่าสิ่งที่เธอแสดงออกมาก็เลยถามดูครับว่าเธอเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่า ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่เป็นอะไร แต่การโจมตีจากพลังจิตภายนอกที่เข้ามาเนี่ยมัน
I know.
ไม่เคยหยุดหย่อน
I'm glad you are on my side.
จนเธอเนี่ยแทบไม่มีเวลาหายใจ เลย
I am the only one who can resist the Absolute's influence.
เธอ เนี่ยไม่กล้าที่จะ พักผ่อนพลังนั้นเนี่ยส่งถึงผู้ที่มีปรสิตนะครับ แล้วก็มีคำสั่งให้
It's its fear of me.
กลายร่างครั้งแล้วครั้งเล่า
Its... its desperation.
ตอนที่เราถามครับว่าจะช่วยเธอได้ยังไงหรือเปล่า เธอก็บอกว่าเธอกลัวว่ามันจะ
Unfortunately,
มีแต่เธอนี่
that also means it is dedicating more and more resources
แหละที่จะต้อง จัดการเองเธอห่วงว่าเนี่ยเธอจะมีพลังมาก พอหรือเปล่า
to my retrieval.
ยังไงก็ตามแอบโซลูปรู้ว่าเธออยู่กับ
The task ahead is monumental.
เรา มันต้องการตัวเธอ เราก็บอกเธอว่าเราจะไม่ให้มันเกิดขึ้นแน่ๆ
But we are all that stands between victory for the Absolute
ซึ่งเธอก็ดีใจนะครับที่เราอยู่ข้างเดียวกับเธอ เธอคือคนเดียวที่ต่อต้านแอบโซลูปได้
and freedom for all.
แต่ก็โชคร้ายที่มัน ต้องใช้อะไร
This is not just about you and I anymore.
มากมายเลย หนทางข้างหน้ายาก
It has become far bigger than us.
ลำบาก แต่ เราทุกคนเนี่ยจะ ยืนหยัดอยู่ท่ามกลางชัยชนะต่อแอบโซลูป
We must infiltrate Moonrise Towers,
และอิสรภาพของทุก
discover the secrets of the Absolute,
ๆผู้คน มันไม่ใช่ แค่เรื่องของเรากับเธออีกต่อไป
and put an end to it.
แต่ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่า
So we can finally be free.
นั้น เราต้องโจมตี Moonrise Tower ค้นหาความลับของ
Now I must rest.
Absolute แล้วก็จบสิ้นมัน
And you must carry on.
พวกเราจะได้เป็นอิสระ ตอนนี้เธอต้อง พักแล้ว
Do not let my efforts be in vain.
และเราต้องไปต่อ สิ่งที่เธอทำเนี่ยจะได้ไม่สูญเปล่า ในตอนที่ พวกเราตื่นขึ้นครับพวกเราก็ออกเดิน
You want to reach Moonrise,
ทาง
and I've orders to help you.
ในตอนที่ก่อนจะออกเดิน ทางครับเราพบกับ
The path to the towers is drenched in blackness so deep even a torch cannot quell it.
แบรนทอส ซึ่งเขาก็บอก ว่าการไป Moonrise Tower เนี่ย มันเต็มไปด้วยเงามืดเข้มข้น
Yet the cultists have found a way to move freely.
แสงจาก คบไฟไม่สามารถที่จะฝ่า เข้าไปได้
Whatever this method, you must claim it.
แต่พวก สาวกลัทธิแอบโซลู ปสามารถไป
A cultist convoy crosses the land as we speak.
ได้ทุกที่อย่างอิสระ ซึ่งไม่ว่า พวกสาวกจะไปด้วยวิธี
I've readied an ambush.
อะไรก็ตาม
Say the word,
พวกเราต้องได้มันมา
and we fly.
และตอนนี้มีขบวนของพวกสาวกเนี่ยเดินทางมาทางนี้ และตัวเขาเองเนี่ยเตรียม การซุ่มโจมตี
As you say, don't be long.
อยู่ ตัวเราจึง บอกว่าใ
Our window of chance will close all too quickly.
ห้แบรนทอสเนี่ยไปเตรียมการแล้วเราจะรีบตามไป หลังจากที่เราตามไปถึงจุดนัดพบ เราก็เจอกับแบรนทอสแล้วก็ลัสซันรานะครับ Harper คนเดิมที่เคยเจอตั้งแต่ตอนแรก พวก Harper ครับพากองกำลังมาดักโจมตี ซึ่งสาวกพวกนี้เนี่ยถูกนำมาโดยคานิสปีศาจแมงมุม
Legion.
Go. We'll wait for your signal.
Your faithful stand ready, Majesty. Soon we march. Soon the world will bow to you.
Here, Web ass. Something moved up there. Want me to drag it out?
Heretics in the dark! Kill them!
แต่ว่านะครับพวกมันดันรู้ตัวซะก่อน ก็เลยเกิดการต่อสู้ตะลุมบอนขึ้น หลังจากที่จัดการพวกมันได้ครับ เราก็พบว่าสิ่งที่พวกสาวกใช้ในการขจัดเงามืดก็คือตะเกียงเวทมนต์ ทำให้เราเนี่ยสามารถจะไปได้โดยอิสระทุกที่โดยใช้ตะเกียงนี้
And gives off a chilly glow, protecting all in its vicinity from the surrounding shadows.
ในตอนนั้นครับพวกฮาร์เปอร์ก็บอกว่าภารกิจเนี่ยมันสำเร็จแล้ว พวกเขาเนี่ยก็จะขอแยกตัวไปก่อน
Incredible magic.
หลังจากนั้นครับ
Can feel the light lifting the shadows,
เราก็สำรวจเจ้าตะเกียงเวทมนต์ที่ได้มาแล้วก็พบครับว่า
even those within
มีพิกซี่อยู่ข้าง
My name?
ใน
My name is Dolly Thrice.
ซึ่งพิกซี่ตัวนี้นะครับ
Now won't you free me from this vice?
ขึ้นชื่อว่านะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ช่อฉนอยู่พอสมควร เจ้าพิกซี่น้อย ที่อยู่ในตะเกียงเนี่ย
It would be my pleasure, truly.
ก็ขอให้เราปล่อยมันนะครับ
Once I'm freed, I'll help you duly.
ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะตายอยู่ในตะเกียงนี้ ตัวเราก็เลยถามครับว่าพวกสาวกเนี่ยใช้พิกซี่เป็นแหล่งพลังงานของตะเกียงใช่ไหม ซึ่งเจ้าพิกซี่ก็บอกว่าใช่นะครับ แล้วก็บอกว่าตัวมันเองเนี่ยชื่อว่าดอลลี่
Finally! Been trapped in that coffin with no one but a mad rider and my own fart.
เราเนี่ยครับก็ เลยต่อรองกับดอลลี่ว่า ถ้าเราปล่อยเจ้าดอลลี่นี้ออกมาเนี่ย
Did me a good turn there, didn't you?
ดอลลี่ต้อง ช่วยพวกเราในการเดิน ทางนะ
What do I owe you?
ซึ่งเจ้าพิกซี่ดอลลี่ตัวนี้ครับก็รับปากนะครับ ตัวเราก็เลยปล่อยมันออกมาจริงๆ โดยเราให้เหตุผลแบบ Paladin Oathbreaker ครับว่าทุกชีวิต
Butter wouldn't melt.
เนี่ยมันก็ควรได้รับอิสรภาพ
Well, look, I won't have you tracking me down in the...
นะครับเจ้าดอลลี่พิกซี่น้อยก็เลยมอบ
Here,
กระดิ่งอันนึงให้กับเรา
give it Bella shake.
โดยมันบอกว่าครับ
Speak the magic words and you'll get what you've earned.
จะทำให้เราได้สิ่งที่เรา ต้องการด้วยกระดิ่งนี้ ในตอนที่เราสั่น กระดิ่งและเอ่ยคาถาเนี่ย
Protection from the shadow curse.
เจ้ากระดิ่ง เนี่ยจะปกป้องเราจากคำสาปแห่งเงามืดนะครับ
What more could a dingus want?
ในตอนนี้ครับด้วยพลังของกระดิ่งที่ได้จากพิกซี่เนี่ยเราก็สามารถไปในทุกที่นะครับในแผ่นดินต้องสาปนี้
You're welcome.
ได้
Curious little thing.
แม้แต่ที่ Moonrise Tower แต่ตอนนี้
All I wanted was to play.
Moonrise Tower เนี่ยมันยังไม่ใช่จุดหมายหลักของเรา
Someone new.
เพราะว่าเราต้องหาทาง ที่จะทำลายความเป็นอมตะของ
Maybe they
คาทอลิกให้ได้ซะก่อนนะครับเราเนี่ยก็เลยเริ่มที่จะออกสำรวจไปทั่วนะครับซึ่งก็พบกับเรื่องแปลกๆหลายเรื่องนะครับในที่ดินแดนต้องสาป
Nobody beats me at hide and seek.
นี้นะครับเช่น มีเด็กมาชวนเล่นด้วย นะฮะให้เล่นวิ่งไล่จับแน่นอนฮะมีเด็กหน้าตาแปลกๆนะครับอยู่ในแผ่นดินต้องสาปแบบนี้คนเดียวคำตอบของเราก็คือ
Will you play with me? I'm Oliver. I'm seven.
no ครับพอเราบอกว่า
Will you play with me?
no เจ้าเด็กน้อยฉันไม่เล่นกับแกนะครับเจ้าเด็กบ้าที่ไหนนะมันจะมาเล่นอยู่แถวนี้ในแผ่นดินต้องสาปครับซึ่งเราก็เลยปฏิเสธไปนะครับพอไม่เล่นด้วยเนี่ยไอเด็กน้อยเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นปีศาจครับแล้วก็เรียกพ่อกับแม่ที่มันเป็นปีศาจมาโจมตีเราด้วยงานนี้ครับก็งัดหน้ากันไปตามระเบียบนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ออกเดินทางสำรวจต่อไปครับก็เจอเด็กน้อยอีกคนหนึ่งครับพลัดหลงกับพ่อแม่แล้วก็ถูกปีศาจตามมาโจมตีนะครับแต่ว่าเจ้าเด็กน้อยคนนี้ที่ชื่อว่าอาราเบล่าเนี่ยดันมีพลังพิเศษครับที่สู้กับปีศาจได้
Twist 'em up.
แล้วก็พอตอนที่เราช่วยอาราเบล่าได้เนี่ย
Wait.
ตัวเด็กน้อยก็เล่าให้เราฟังครับว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่อยู่ใน
It's Arabella, is it not?
กลุ่มผู้อพยพ
Looks like she's got some new weave up her sleeve.
นะครับชาวทิฟลิงที่มากับเซฟลอร์ที่เราเคยช่วยไว้นั่นแหละแต่ว่าขบวนผู้อพยพเนี่ยถูกโจมตีเธอก็เลยพลัดหลง
Sorry.
กับพ่อแม่นะครับตัวเราเนี่ย
Knocks the wind right out. For Mum and Pops.
ก็พอเห็นเป็นเด็กแบบนี้นะครับไม่น่าจะมีพิษมีภัยนะไม่เหมือนเจ้าเด็กคนก่อนหน้าเนี่ยเราก็เลยอาสาครับว่าเดี๋ยวจะช่วยตามหาพ่อแม่
When Zevlor when he... Well, there was an ambush.
ให้แล้วก็ให้อารา
Mum yelled run,
เบล่าเนี่ยไปรอ
so we ran. I could hear him running behind me.
พวกเราที่แคมป์นะครับหลังจากนั้นเราก็สำรวจไปเรื่อยครับก็เจอโรงพยาบาลผีฮะซึ่งดูสภาพแล้วก็อื
Here to see the doctor?
ม เอ
Are we poorly?
ออย่างกับ Silent Hill นะฮะ
Are we desperately poorly?
ก็พอเข้าไปในโรงพยาบาลฮะก็บอกว่าจะมีการรักษาอะไรต่างๆมีให้เราเข้าคิวด้วยนะ
But well enough to wait.
ซึ่ง ตอนนั้นนะฮะเราก็เริ่มที่จะ ไม่เชื่อเจ้าพวกนี้
Join the line,
แล้วครับแล้วก็พบอีกครับว่าเจ้าพวกนี้ก็ดันนับถือ
and you will be seen.
The objective of the Scalpel Sisters is to soothe.
เทพชาซึ่ง เอ่อมาแบบนี้มันไม่ใช่น่าใช่ โรงพยาบาลธรรมดาแน่ๆฮะ
For the scalpel indeed is an extension of Sha.
ดูจากสภาพแล้วมันไม่ น่าจะใช่โรงพยาบาล รักษาคนมันเหมือนโรงเชือดมากกว่าฮะ Silent Hill ซะ ขนาดนี้ครับก็เลย
See how the patient reacts when I but stroke the right nerve.
จัดไป ฮะงัดงัดไปให้จบๆดีกว่าครับก็ฆ่าล้างโรงพยาบาลผีนะฮะ
Can't give up now.
หลังจากที่ล้างบางโรงพยาบาลผีแล้วเนี่ย
Another step forward.
เราก็สำรวจไปอีกครับแล้วก็พบสุสานแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเจ้าปีศาจราฟาเอลเนี่ยก็มารอเราอยู่ด้าน หน้านะครับในร่าง
Our hero thought but of treasure ahead, did not consider the
ของมนุษย์ ซึ่งเจ้า ราฟาเอลเนี่ ยถ้าจะจำได้นะ ครับก็เคยเชิญ เราไปที่บ้าน
through the dark they went creeping,
แล้วก็ ชักชวนให้เราร่วมมือกับ มันแต่ว่าเราก็
and a,
ตัดสินใจที่จะไม่ร่วมมือนะครับแล้วก็ด่ากับมัน
a new grave they dug,
ด้วย
which they themselves fed.
งานนี้พอเจอราฟาเอลอีกเนี่ยครับมันก็พูดอะไรเป็นปริศนามากมายครับเหมือนเดิม
Merely protecting my assets.
ซึ่งมันก็พอจับใจความได้ว่านะ ครับข้างในเนี่ย
I've grown quite fond of you, you know, in my way.
อันตรายมาก นะมีอันตรายรอเราอยู่แล้ว ก็สิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยจะเปิดเผยในไม่ช้านะครับราฟาเอลบอกว่าคือถ้าเจอปีศาจข้างในนั้นเนี่ยก็ให้ฆ่าซะด้วยนะ
I thought
นี่คือคำแนะนำจากราฟาเอลนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มุ่งหน้าไปข้างในสุสานครับ ก็พบกับกับดักกลไกต่างๆนะครับมากมายเลยจนในที่สุดเนี่ยก็ฝ่ากับดักพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็ลงสู่ด้านล่างของสุสานแล้วก็พบว่าจริงๆที่นี่เนี่ยมันเป็นโบราณสถานของเทพชานะครับ พวกเราเนี่ยก็ต้องแก้ปริศนาต่างๆนะครับ รวมถึงฝ่าสัตว์ประหลาดมุ่งหน้าลึกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนในที่สุดแล้วเนี่ยเราเจอกับโครงกระดูก undead กลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่ง ปรสิตในร่างของเราเนี่ยก็พบว่าครับมันมีการเชื่อมต่อเจ้าโครงกระดูก undead พวกนี้จากคนที่มีปรสิตเหมือนกันนะครับ ก็เลยทราบว่าพวก undead พวกนี้มีคนควบคุมอยู่ แล้วก็เจ้าคนที่ควบคุม undead พวกนี้พอเห็นว่า เรามีปรสิตอยู่
You find yourself in a dead, putrid skull, somehow hosting a tadpole amongst a squirm of maggots.
ในร่างเนี่ย ก็เข้าใจว่าเราเป็นมิตรครับ เข้าใจว่าเราเนี่ยเป็นพวกเดียว กับมันนะครับ แล้ว ตัวมันเองเนี่ยก็ต้องการจะพบกับเรา แต่ว่า
Another presence lurks within.
ยังคุยกันไม่ทันจบ ครับพื้นดินก็สั่นสะเทือนนะครับ เจ้าโครงกระดูกนี่ก็บอกพวกเราว่าพวกมันเนี่ยถูกพบแล้วนะครับ แล้วก็มีสัตว์ประหลาดนะครับที่อยู่เฝ้าสุสานนี้ครับ Justiciar Avenger แล้วก็ Night Weaver นะครับปรากฏตัวออกมาแล้วก็มาโจมตี ก็กลายเป็นว่านะครับเราเนี่ยก็จะต้องร่วมมือกับเจ้าพวกโครงกระดูก undead พวกนี้ในการรับมือนะครับกับ Justiciar Avenger แล้วก็ Night Weaver นะครับก็ร่วมกันต่อสู้จนสามารถเอาชนะได้ หลังจากที่จัดการได้ครับ เราก็ได้พบกับบาทาซ่านะครับซึ่งเป็นคนที่ควบคุมพวกโครงกระดูกนี้อยู่ โดยตัวมันเนี่ยครับเข้าใจว่าเราเนี่ยเป็น True Soul จากการที่เรามีปรสิตนะครับก็คิดว่าเราเป็นพวกเดียวกับมัน แล้วก็ชมเชยพวกเราด้วยครับว่าไม่ง่ายเลยนะที่ True Soul คนไหนเนี่ยจะตามมันมาถึงที่นี่ได้ ซึ่งตัวมันเองครับก็สังเกตเห็นนะครับว่าท่าทางเราดูเฉยเมยแปลกๆนะครับ แต่ว่าตัวมันก็ไม่สนใจมากนัก มันมองจากมันบอกว่าท่าทีแหละจะแปลกๆนะ แต่ว่าด้วยศักยภาพที่เรามีเนี่ยก็ถือว่าเจ๋งเดี๋ยวมันจะมองข้ามเรื่องเรื่องพวกนี้ไปแล้วกันนะครับ แล้วมันก็แนะนำตัวครับว่ามันเป็นหัวหน้าที่ปรึกษาของนายพลทอนนะครับ หรือว่าก็หมายถึงคาทอริกนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเราเองครับก็จำได้ว่าถ้ามันเป็นนักบวชที่ชื่อบาทาซ่าเนี่ยมันเป็นหัวหน้าครับ ของภาคีแห่งอาราม
Comes back to me. Balthazar headed a monastic order that controlled a place called Abercathran in the deserts of Calimshan.
อันเค ทรัมนะครับที่ตั้ง อยู่ในทะเลทรายแห่ง คาลิมชานแต่ว่า บาทาซ่าที่ เรารู้จักเนี่ย
But he is long dead from what you recall.
มันก็เสีย ชีวิตไปนานแล้วครับ เราก็เลยบอกว่าบาทาซ่าที่เรารู้จักเนี่ยเขาเป็นนักบวชนะ แต่ว่าก็ตายไปนานแล้ว ซึ่งเจ้าบาทาซ่าตัวนี้ครับมันก็เลยบอกว่ามันเนี่ยเลือกใช้ชื่อนี้เนี่ยหลังจากที่มันเชือดบาทาซ่าตัวจริงไปนี่แหละ ตัวมันเองก็เล่าอีกว่าครับว่าคาทอริกนะครับหรือว่าก็คือเจ้านายพลทอมที่มันบอกเมื่อกี้ครับส่งมันเนี่ยมาตามหา relic ชิ้นหนึ่งที่นี่ แล้วมันก็จะมอบงานให้เรานะครับเป็นกองสำรวจแนวหน้าในการค้นหา relic ชิ้นนี้ ซึ่งพอได้ยินอย่างนั้นครับตัวเราก็หว่านล้อมนะครับให้มันเล่าเกี่ยวกับเรื่อง relic ชิ้นนี้ว่าคืออะไรยังไงขอข้อมูลหน่อยสิ บาทาซ่าครับมันก็เลย
You and all the rest have only one body with which to serve.
บอ กว่า relic ชิ้น เนี้ย มันคือความแข็งแกร่งนะ แล้วก็ความเป็นอมตะ
I have as many as I care to make.
ของคาทอลิก มันเนี่ยจะต้องถูกเก็บกู้เอาคืนไปให้ได้ก่อนที่ศัตรูของคาทอลิกจะหาเจอ ในตอนนี้ครับเราก็ได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วว่า
General Thorm to you.
ข้างใต้นี้แหละน่าจะมี relic ที่เป็นความ ลับในความเป็น
Recovering the relic is the crux of it.
อมตะของ คาทอลิกอยู่ไม่งั้นเนี่ยไม่ส่งลูกน้อง
He commands, and I, his humble,
มาเอาหรอกครับ ก็พอได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วครับเราก็ไม่ต้องญาติดีกับบอทาซ่าอีกต่อไปฮะ คือดูจากสภาพมันแล้วมันไม่น่าทำงานด้วยนะครับไอหมอนี้
fulfill my
เราก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเราจะ ไปหา relic ชิ้นนี้เอง
I will put you to work.
หลังจากที่ฉันเชือดแกแล้วไงล่ะ ซึ่งก็นั่นแหละครับที่สุดแล้วเราก็เชือดมันไปพร้อมกับลูกน้องทั้งหมดจริงๆนั่นแหละครับ <laughs> อืมฉันไม่ปราณีต่อพวกแกหรอกนะไอ้พวกตัวประหลาดที่ดูเป็นคนชั่วทั้งหลายเนี่ยถึงบางทีฉันจะชั่วบ้างก็ตามนะ หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เราเชือดบาทาซ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการสำรวจนะครับลึกลงไปเรื่อยๆซึ่งข้างในนี้นะครับสัตว์ประหลาดปีศาจนะครับแล้วก็การทดสอบจากเทพชาเนี่ยมีมากมายเลยซึ่งตัวของ Shadow Heart เองเนี่ยเธอเป็นนักบวชของเทพชานะครับเราก็เลยให้เธอเป็นคนนำครับในการสำรวจต่างๆซึ่งเธอก็จะเป็นคอยอธิบายนะครับถึงเรื่องราวต่างๆให้เราฟังเราต้องฝ่าด่านทดสอบของเทพชานะครับอยู่หลายครั้งเพื่อไปต่อจนในที่สุดแล้วครับเราก็เจอกับเจ้าปีศาจตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่าเยเกียเจ้าหมอนี่เนี่ยครับคือคนที่ราฟาเอลบอกเราว่าถ้าเจอปีศาจข้างในเนี้ยก็ให้ฆ่ามันซะนะครับซึ่ง
Fresh entertainment.
ไอ้เจ้าหมอเนี่ยครับก็
But you're too fresh for this place, aren't you?
เล็งหน้าไม้มา ทางเรานะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะ
There's a whiff of the surface to you.
โจมตีแต่ว่า เราก็หว่าน ล้อมมันนะครับให้มันบอกข้อมูลต่างๆกับเรา
A new arrival, then.
แทน แลกเปลี่ยนข้อมูลกันเรื่องของราฟาเอลดีกว่านะครับเราก็เลยได้ทราบว่าเจ้าปีศาจตัวนี้ครับเจ้าเยเกียเนี่ยมันทำสัญญากับราฟาเอลเอาไว้นะครับแล้วก็ที่มันมาหลบที่นี่เนี่ยก็เพราะว่าถ้าออกไปเนี่ยมันจะต้องกลายเป็นทาสของราฟาเอลนะครับตามสัญญาที่ทำกับราฟาเอลไว้ตัวเราก็เลยบอกว่าเอ๊ะมีสัญญากันงั้นเหรอ เออสัญญาที่ทำเนี่ยมันอาจจะมีช่องโหว่ก็ได้นะเดี๋ยวเราลองมาหาให้ละกันถ้าเราเจอสัญญาแล้วก็
There's something else,
ช่วยมันได้นะครับก็
almost hidden by your fear stick.
มันอาจจะมอบของบางอย่างให้เราเพื่อที่จะใช้ในการไปต่อซึ่ง
Cherry.
น่าเสียดายนะเยอเกียนะคือตัวเราหาเท่าไหร่นะหรือยักษ์นี่แหละครับที่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับก็เลยกลับมาแล้วก็ตัดสินใจว่าเออเดี๋ยวเชือดเจ้าเยอเกียแล้วก็เอาของไปเลยดีกว่าเพราะว่าเอาจริงๆนะครับหมอนี่มันก็พูดจากับเราไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ
I still hear the song.
ตัวละคร ยักษ์ไม่ค่อยชอบมันอยู่แล้วครับแถมไอ้เจ้าหมอเนี่ยก็ไปทำสัญญากับราฟาเอลเองจนเป็นกลายเป็นทาสของปีศาจอีกแล้วก็พอสัญญาลุล่วงนะฮะก็ผิดสัญญาหนีมาอีกฉะนั้นแล้วเนี่ยนะแกเนี่ยก็เป็นคนที่ทำผิดเต็มประตูเลยนะแล้วก็ไปเป็นทาสของปีศาจอย่างราฟาเอลเนี่ยตายซะดีกว่าเนอะ
Me.
เราก็เลยเชือดมันไปเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็เดินทางไปต่อหลังจากนั้นนะครับที่ด้านในสุดตรงทางเข้ามิติ Shadowfell นะครับ
This must be the last step.
เราก็ ให้ Shadow Heart เนี่ยนะครับที่เป็นสาวกของเทพชาเนี่ยเป็นคนนำอีกแล้วนะครับ
I need to pray.
ตัวของ Shadow Heart เองเนี่ยเธอได้สวดภาวนาต่อเทพชานะครับ แล้วก็ทำให้รู้ว่าครับมันมีของอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องนำเข้าไปด้วย
Shadowheart continues her prayer in silence.
นั่นก็คือ Spear of Night นะครับหรือว่าหอกแห่งราตรี ซึ่งสิ่งนี้อยู่ที่ห้องสมุด
There is something I need before we continue.
ในตอนนั้นครับ Shadow Heart ก็เลยบอกกับเราครับว่าเราจะต้องกลับขึ้นไปที่ห้องสมุดนะ
The Spear of Night.
เพื่อไปเอา Spear of Night ตรงนี้เราก็ยอมทำตามนะครับ เพราะว่า เธอก็เป็นสาวกเทพชาครับ
We can find it in the library.
เธอนั่งสมาธิเธอคุยกับเทพชาก็อ่ะบอกอย่างนั้นก็บอกอย่างนั้นแล้วกัน เพราะว่าเรากำลังจะเข้าไปในมิติของเทพชานะครับ ก็เลยกลับไปที่ห้องสมุดด้านบนที่เคยผ่านมาแล้ว แล้วก็เอา Spear of Night นะครับกลับมาด้วย แล้วก็เข้าไปยัง Shadowfell ที่เป็นโดเมนนะครับ เป็นถิ่นฐานที่อยู่เป็น
As you step into the silent water,
มิติของเทพชาโดยเฉพาะนะครับ
a foreign dread travels through you. It curls its way up your leg, squeezing tight.
Lady Shar. I can feel her all around. This is her domain. This is the Shadowfell.
หลังจากที่เราเนี่ยเข้าไปที่ข้างใน Shadowfell แล้วนะครับ ที่ด้านล่างเนี่ยเราก็ พบกับ Nightsong ครับ
I have felt you coming.
แล้วก็ทำให้รู้ว่า Nightsong ที่คนคิดว่าเป็น
The first in a century.
relic นะครับ เป็นเหมือนเครื่องรางที่มาตามหากันเนี่ยจริง
You,
ๆ แล้วมันไม่ใช่ relic นะครับ
who have come to seek the praise of your wicked goddess.
Nightsong เนี่ย เป็นคนฮะ ตัว Nightsong บอกว่านะครับ เธอรู้นะครับว่า
You,
เราจะมาเนี่ยเธอรู้สึก
who have come to drive a dagger through my heart.
ได้ถึงพวก เรา แล้วมันก็เป็นครั้งแรกในรอบศตวรรษนะครับที่มีคนมาหาเธอ
Not a dagger, a spear.
เธอหันไปคุยกับ
My Lady Shar's spear.
Shadow Heart ครับแล้วก็บอกว่า Shadow Heart เนี่ยมาเพื่อรับคำ สรรเสริญจากเทพอันชั่ว
Her fate is mine to seal.
ร้ายใช่ไหม
Let me handle this.
เธอมาเพื่อเอามีดปักลงไป ใจกลางหัวใจของ Nightsong ใช่ไหม
The fate you seal is your own.
แต่ Shadow Heart บอกครับบอกว่าไม่ใช่มีด
To be a Dark Justiciar is to turn your heart from everything but loss.
หรอกแต่ ว่าเป็นหอกต่างหากครับ ซึ่งเธอ เนี่ยบอกกับเรานะครับ
You owe her no love,
Shadow Heart บอกกับเรา
no joy, only servitude,
ว่า ตรงนี้เป็นชะตา ของเธอนะ
until of course you're
ขอให้เราเนี่ยปล่อยให้ Shadow Heart เป็นคนที่จะจัดการเอง ซึ่ง ตรงนี้ครับเราก็ยอมฮะให้
Tell you. A terrible blood price
Shadow Heart เนี่ย เป็นคนที่จะจัดการครับ
that may extend beyond my own death.
แต่ Nightsong ก็คุยกับ Shadow Heart ครับแล้วก็บอกว่า
Tell you. A terrible blood price
ชะตาเนี่ยมันเป็นของตัว Shadow Heart เอง
that may extend beyond my own death.
เธอเนี่ย ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยเธอจะกลาย เป็น
You feel Shadowheart bristling.
Dark Justiciar นะครับ หัวใจ ของเธอเนี่ยจะ
This is important to her.
หันเหจากทุกสิ่งนอกจากความสูญ
But your bond is strong.
เสีย เธอจะไม่รู้จักความ รักความ
You may yet be able to sway her from the path of duty to the path of light.
สุข รู้จักแต่เพียงการรับใช้ เท่านั้นนะครับ จน กระทั่งเทพของเธอเนี่ยละทิ้งเธอ
And Nightsong is not blind to your conflict.
และมันมีเรื่องอีกมากที่เทพของเธอเนี่ยไม่เคยบอกเธอ
Behind that raging Heart is the restless beat of one who knows too well
มันมีราคาที่ต้องจ่ายนะ นอกเหนือจากความตายของไนท์ซอง
that her fate hangs in the balance.
นั่นก็คือเลือดเนี่ยจะไหลนอง ทั่วแผ่นดินเลย ตัวของเราเนี่ยครับรู้สึกถึงความเดือดดาลของ Shadow Heart หลังจากได้ยินเรื่องเหล่านี้ แต่ก็ยังตัดสิน ใจนะครับจะไม่เข้าไปก้าวก่ายให้
Well, well, well.
Shadow Heart จัดการ เองเพราะว่าอย่างที่เธอบอกแล้วครับว่า
What's that I sense? A spear intended for my heart?
ครั้งนี้มันเป็นชะตา ของเธอนะครับ ตัวของ Night Song ครับก็ยังพูดต่อไปอีกว่าเธอเนี่ยรู้สึกได้
Empowered by your goddess, I.
นะ
Empowered to kill the child of a god.
ถึง หอกที่ได้รับพลังจากเทพ พลังที่จะสังหารบุตรแห่ง เทพอย่างเธอเนี่ย
Um, little assassin.
เธอถามว่า Shadow Heart รู้หรือ เปล่าว่าตัวของ Night Song เนี่ยคืออะไร
For I know you. A lost child,
เธอน่ะ รู้นะว่า Shadow Heart น่ะคือเด็กที่หลง
frightened by wolves in the dark.
ทาง หวาดกลัวฝูง หมาป่าในความมืด
Did you say?
เธอเนี่ยได้ รับคำสัญญา
Much has been promised to you, hasn't it?
มากมายแต่ก็ต้องแลกด้วยอะไรบ้างล่ะ เธอ น่ะ
But what has been taken from you?
รู้จัก ชีวิตหรือหัวใจของตัวเองหรือเปล่า
What do you know of your own heart,
เธอ สัมผัสได้มากกว่าที่ Shadow Heart รู้ซะอีก
your own life?
Shadow Heart เองก็ได้ ตอบกลับไปว่า
I sense more in you than you know.
Night Song จะคิดยังไงไม่ สำคัญ
Whatever you think you know in me won't matter
เมื่อเธอ เป็นของตัวเธอในแบบที่เธอ ต้องการ แล้ว
once I become who I'm meant to be.
ถึงตรงนี้ครับตัวเอกของเราก็ตัดสินใจจะเข้าไปยุ่งครับ โดยบอกว่า Night Song น่ะรู้อะไรบางอย่าง ให้ฟังที่เธอพูดก่อน ท้ายที่สุดแล้วนะครับ Shadow Heart เองเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะไว้ชีวิต Night Song แล้วก็โยนหอก Spear of Night ทิ้งไป เธอเอง เนี่ยแทบไม่เชื่อเลยว่า
Lady Shar will disown me.
เธอจะทำแบบนั้น เทพชาเนี่ยจะ ต้องละทิ้ง
What will happen to me?
เธอเธอ เองไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
Not what will happen. What will you do?
Night Song เองก็บอกกับเธอ ครับว่า
Your past is not yet lost.
ไม่ใช่เกิดอะไรแต่
Your future is not yet fixed.
เธอจะทำอะไรต่างหาก อดีตของ เธอเนี่ยยังไม่สูญหาย
Lay a hand on me in friendship,
และอนาคตของเธอเองก็ยังไม่ถูก
not by Shar.
จัดการ
And I will fight the battle that has been waiting for me this last century.
จงรับมิตรภาพของ Night Song ซะ ไม่ใช่กับพวกชา และเธอจะต่อสู้กับทุกสิ่งข้างหน้าใน
Then, oh then we will have much to discuss.
รอบศตวรรษนี้ และหลังจากนั้นเรามีเรื่องราวมากมายต้องคุยกัน
Our Lady of Silver, hear me. She who guides the Moon Maiden Selûne, mother of the so-called Night Song, the Night Song is no more!
I am resplendent. You have given me a great gift, little warrior. Don't you find it oh so curious that you would spurn your dark lady? Perhaps you feel a stirring of the truth already. But that will come later. There is a battle yet to be fought. You have done what we feared was impossible. You have released me from a century of sorrow. Your power is great. So too must be your weapon. You must choose what you will wield. And the Moon Maiden will provide. Thus I have said. Thus will it be so. Are you ready? To kill Ketheric Thorm.
จาก นั้น
We need to leave.
ไนท์ซองจึงมุ่งหน้าไป ที่ Moonrise Tower
Lady Shar won't stand for us to be here, not after what we did.
ตัวของ Shadowheart เองก็บอกให้พวกเราครับรีบออกไปจากที่นี่ เทพชาเนี่ยไม่ต้องการให้เราอยู่ที่นี่แน่นอน หลังจากสิ่งที่พวกเราทำลงไป แต่เมื่อเราถามกลับครับว่าถ้าเราทำให้เทพชาโกรธ
That's what frightens me.
ทำไมทุกอย่างถึงได้เงียบแบบนี้
She must be angry.
Shadowheart ก็เลยบอกว่านั่นแหละครับคือสิ่งที่เธอกลัว
Yet, I don't feel it.
เทพ ชาเนี่ยควรจะโกรธ แต่เธอไม่รู้สึก
Or hear it.
และก็ไม่ได้ยิน
Let's get out of here, please.
มีเพียงความเงียบงัน เท่านั้นที่เกิด
Whatever's coming, I don't want to be in the heart of the Shadowfell when it finds the Nightsong will be headed for Moonrise Towers.
ขึ้น เราเนี่ยต้องรีบไปจากที่นี่ เพราะไม่ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น Shadowheart นั้นไม่ ต้องการให้มันพบเธอ
We'd better get there
ใจกลาง Shadowfell แบบ
and see what she's unleashed against Ketheric Thorm.
นี้ และเธอก็บอกให้เราเนี่ยรีบตามไนท์ซองไปที่ Moonrise Tower ในตอนที่เราออกมาด้านนอกครับ
Thought I was done for.
Shadow Heart ก็บอกเราว่า เ ธอคิดว่าเธอน่ะจบสิ้นแล้ว
Perhaps I might have been dead.
แล้วเธอจะตายแล้วซะอีก
This is all like some sort of terrible dream.
มันเหมือนกับ ฝันร้ายทั้งมวลที่ เป็นจริงไม่ใช่เหรอ เธอนั้น ยืนอยู่ต่อหน้า Nightsong ได้ยินถ้อยคำของ
But it's real, isn't it?
เทพชา
I stood before the Nightsong.
แล้วก็ขัดขืนเทพชาทำให้ เทพชาผิดหวัง
I heard Lady Shar's words.
และที่แย่กว่านั้น ตัวเธอนั้นตอนนี้ต่อต้านเทพชา
Worse than failed her, I defied her.
จากสิ่งที่อาซิมาคนนั้นพูด ซึ่งอาซิมานะครับ ก็หมายถึงตัวของ
I tried to leave,
Nightsong หมาย ถึง
but Shar blocked me,
บุคคลนะครับที่มีสายเลือด ของเทพอยู่ใน
punished me for failing her.
ตัว ตัวของ Shadow Heart ครับ เธอบอกว่าเธอ รู้สึกถึงความ
I thought I knew the limit of pain that the incurable wound could inflict,
ทุกข์ระทมของคนนับ พันเนี่ย เข้ามาในกายเธอในทีเดียว เลือด ของเธอนั้นเดือด
I had no idea.
แล้วก็ผมของเธอนั้น ก็ลุกเป็นไฟ
Felt like I was suffering the agony of a thousand people all at once.
เธอแทบจะ ถลกหนังหน้าตัวเองออกด้วยความเจ็บปวด แต่หลังจาก นั้นเทพชาก็ปล่อย
My blood was boiling, my hair was on fire.
เธอ ขับไล่ เธอ แล้วก็บอกเธอว่าเธอนั้นถูกเนรเทศ
I thought I'd claw my own face off with the pain.
ตอนนี้ ตัวของ Shadow Heart นั้นโดดเดี่ยว
But then she released me.
ตัวเราก็เลยบอก Shadow Heart ครับว่า Shadow Heart นั้นได้เลือก
Banished me,
แล้ว
more like.
แล้วตัวของ Shadow Heart เองก็จะต้องอยู่กับมัน
She said I was an outcast.
ตัวของ Shadow Heart ครับก็บอกว่าทุก ผู้ทุกคนที่
That all of her children would know me
บูชาเทพชาเนี่ยจะหันเห
and revile me.
มาที่เธอ จะมุ่งเป้ามาที่ เธอเธอนั้นเป็นเป้าหมายของพวกเขา
Shadowheart looks distraught,
และตัวของ
abandoned by her goddess and all former allies.
Nightsong เองเนี่ย ก็มีบางอย่างจะบอกเกี่ยวกับตัวเธอ
As for her divine magic,
เธอต้องการพบกับ Nightsong ให้เร็วที่สุด
admitting her empowers her now may break her spirit for good.
Nightsong นั้นจะ ไปสู้กับคา ทริก และสิ่ง เดียวที่เธอทำได้เนี่ยก็แค่ไปช่วย Nightsong เพื่อ
For a time, at least.
ทำให้เรื่องมันจบให้ไวที่สุด และตัวเธอเองก็หวังว่า
Anyone who bows to the Dark Lady could turn on me the moment they see me.
จะได้คำ ตอบนั้น ทันทีที่เรื่องราวต่างๆมันจบลง
I'm a
พวกเราทั้งหลายครับ
Unshackled from shadows.
ก็เลยมุ่งหน้าไปที่ Moonrise Tower ครับ ในตอนต่อไปครับจะเป็นเรื่องราวตอนที่ตัวเอกของ
She will rise in moonlit glory.
เราบุกเข้า
So saith the wise of
โจมตี Moonrise Tower
that beacon of angelic wrath has taken the fight to Ketheric on the rooftop.
แล้วก็เผชิญหน้ากับ คาทอลิกแล้ว สำหรับวันนี้ ยักษาต้องขอตัวอำลาไปก่อน
But storming the...
ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไล
For now, though,
ค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยักษาผู้เล่าเรื่องด้วย
this is it. The spear of morning.
ใครยังไม่เคยกด subscribe กดให้กันสักครั้งหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างสูง
You brought... At the right...
ขออำลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีครับ